วันนี้เราจะเล่น pokemon Y แต่ว่าผมจะสู้กับเทรนเนอร์ในเกมด้วยการ์ดโปเกมอนของผมเท่านั้น ตอนนี้ผมมีการ์ดอยู่1กล่องนะฮะ ตอนที่ผมเริ่มเล่นเกมแบบทุกครั้งที่จบยิมเนี่ยผมจะเปิดการ์ดออกมา1ซอง และการ์ดที่ผมเปิดได้เนี่ยก็คือโปเกมอนที่ผมสามารถใช้ได้เท่านั้น ก่อนเริ่มเกมเราก็ต้องเปิดการ์ดมา1ซองก่อนนะครับ ใน1ซองเนี่ยมันจะมีการ์ดอยู่ประมาณ5ใบ บางทีก็เป็นโปเกมอนบางทีก็ไม่ใช่โปเกมอนนะครับ อย่างในซองแรกนะครับมีโนสแพส มีโปวาลูน มีบูเบอร์ มีเอลฟูนวีนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ด rare นะครับ แล้วก็มีการ์ดเทรนเนอร์นะครับ เป็นการ์ดที่ไม่ใช่โปเกมอนนะครับ ซึ่งถ้าตัดการ์ดเทรนเนอร์ไปนะครับ ก็จะเป็นโปเกมอน 4 ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะใช้จนกว่าจะถึงยิม 1 เลย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม pokemon Y แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์ในเรื่องตอนต้นเกมไปเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นนะครับว่าโปเกมอนเรานะครับ มีมิสเตอร์โปเตโต้นะครับ เป็นโนสแพสนะฮะ Glasses นะครับ คือ Castform นะครับ พี่แว่น Hot Duck นะครับแมกมานะครับ หรือว่าบูเบอร์นะฮะ แล้วก็วินเซคอปนะครับ เป็นคุณแรมโบ้นะฮะ ก็โปเกมอนเหล่านี้นะครับ ก็คือโปเกมอนที่เราเปิดการ์ดได้มาเมื่อกี้นะครับ และนี่ก็คือการต่อสู้ครั้งแรกนะครับ ของทีมโปเกมอนของเรานั่นเอง ตอนแรกๆนะครับโปเกมอนเรามันจะประมาณเลเวล5ทุกตัวนะครับ เพราะว่าผมปรับไว้ แต่ว่าผมกะว่าจะให้เลเวลประมาณหัวหน้ายิมนะฮะ อย่างหัวหน้ายิมแรกนะครับ มันไปได้ถึงเลเวล12นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะไปถึงประมาณเท่านั้นนะครับ เกมมันจะได้มีความท้าทายนะฮะ นี่เริ่มมาตอนแรกเราก็เป็นโปเกมอนหินนะครับ สู้กับโปเกมอนน้ำนะครับ ก็จะทุลักทุเลหน่อย ซึ่งเราสู้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็แค่สลับตัวออกมานะฮะ เพราะว่าเรามีคุณแรมโบ้นะครับ เป็นโปเกมอนพืชด้วยนะ ส่วนท่าเนี่ยผมก็กะว่าจะใช้ท่าที่โปเกมอนมันเรียนได้ตอนเลเวลนั้นๆนะครับ เราก็อาจจะบวกท่า TM นิดๆหน่อยๆนะครับ ตาม TM ที่เราได้มานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเมืองของหัวหน้ายิมที่ 1 แล้วนะครับ เขาใช้โปเกมอนแมลงนะครับ เลเวลสูงสุดประมาณเลเวล12 จริงๆโปเกมอนผมเลเวลน้อยกว่าเขาเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรามีโปเกมอนหินด้วย มีโปเกมอนไฟด้วยนะครับ สู้กับหัวหน้ายิมวีโอล่านะครับ โปเกมอนตัวแรกนะครับ ก็มาเลยครับ แมลงก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นโปเกมอนน้ำ ซึ่งเขาเลเวล 10 เลยนะฮะ เยอะกว่าผมอีก เขาเป็นโปเกมอนน้ำ ผมจะไม่สู้กับเขาตรงๆแล้วกัน ผมมีคุณแลมโบ้เลเวล5นะฮะ คุณแลมโบ้ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า เขายิง Water Spout นะครับ ทำให้ท่าไฟลดลง 50% นะครับ คุณแลมโบ้นะครับ มีท่า Leech Seed นะครับ จะคอยดูด HP แล้วก็มี ability Prankster ด้วยนะครับ ทำให้ท่าที่ไม่ใช่ท่าโจมตีเนี่ย ตีเร็วกว่าคนอื่นเขาเลยนะฮะ ต่อให้เลเวลต่ำกว่า โอเคครับ ผมเอาเขาลงได้แล้วนะฮะ คือเขาเป็นโปเกมอนเลเวลมากกว่าก็จริง แต่ว่าเขาทำอะไรผมไม่ค่อยได้นะฮะ ต่อมานะครับ โปเกมอนเด็ดของเขานะครับ วีวิลอนนะครับ เลเวล12 นะครับ แต่ว่าเราอ่ะมี ability Prankster เราเร็วกว่าเขาแล้ว เราใช้ Leech Seed เลยครับ ดูด HP ฮะ ทีนี้เนี่ยเขาเป็นโปเกมอนแมลงบินนะครับ เขาตียังไงแลมโบ้เราก็น่าจะไม่รอดนะฮะ วืบ โอ้แลมโบ้เรากันได้เฉย คือท่าที่เขาใช้เมื่อกี้มันชื่อว่า Infestation นะครับ มันเป็นท่าแมลงที่พลังโจมตีไม่เยอะ แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์คือมันจะทำให้เรา HP ลดลงทุก turn นะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ค่อยมีพลังโจมตีเท่าไหร่นะ ไม่รู้แลมโบ้ตัวเดียวเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้แลมโบ้ก็ตีเขาไม่เข้านะครับ แต่ว่าผมอะเปลี่ยนเอาเป็ดไฟผมออกมาใช้ไม่ได้ ผมก็เลยต้องใช้คุณแลมโบ้ไปก่อน นี่ตอนแรกผมกะจะเอาเป็ดไฟมาสู้นะเนี่ย แต่ว่าเป็ดไฟก็ดูไม่น่าจะได้ออกแล้วแหละแลมโบ้ เอาเขาลงหมดเลยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวดูก่อนนะ เปลี่ยนตัวได้แล้วนะฮะ คุณแลมโบ้กลับมาทำดีมากนะครับ เป็นโปเกมอนพืชที่เอาโปเกมอนแมลงที่เลเวลมากกว่า 2 เท่าลงได้นะฮะ เขาก็ Infestation นะครับ เป็ดไฟแล้วนะฮะ Hot Duck ฮะ Hot Duck มี ability Flame Body นะครับ ถ้าโดนสัมผัสตัวอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไหม้นะ ตอนนี้ก็ไหม้ไปโดนสัมผัสตัวไปด้วยนะฮะ แล้วก็โดนดูด HP ไปด้วย แล้วเราก็ชนะหัวหน้ายิมหนึ่งมาได้แล้วครับวีโอล่านะฮะ ชนะมาอย่างมึนๆเลยนะ ทีนี้พอจบยิมหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นยิม2นะครับ เช่นเดิมครับ เปิดการ์ดมาอีก1ซองนะครับ ในซองก็จะมีอยู่ 5 ใบเหมือนเดิมนะครับ มุคุรุนะฮะ คิโนโคโคนะฮะ ฟุคามารุนะครับ โฟเซลนะครับ แล้วก็มานิวล่านะครับ มาต่อกันเลยนะครับ แล้วก็มีเอลวิสนะครับ สตาร์ลี่ โทสนะครับ ชูมิส กิโบนะครับ ชื่อโวโลนะฮะ โฟเซลนะครับ ชื่อแบรี่ แล้วก็พจมานนะครับ ชื่อวีบาวนะฮะ ไอโวโลเนี่ยมันมี Dragon Rage นะครับ ที่มันตีทีหนึ่ง40 damage ทุกครั้งนะครับ ตอนต้นเกมคือโกงมากๆนะครับ ตีทีเดียวตายทุกตัวนะครับ อาจจะไม่เอามาใช้นะ เดี๋ยวมันเก่งไป ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองลูมิออสนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็ต้องให้เราไปคุยกับ Professor Sycamore นะครับวืบกล้อง pan เข้าสู่หน้าโปเกมอนแลบนะครับ คือทำเลดีที่สุดแล้วในบรรดา Professor ทั้งหมดนะครับ คนนี้คืออยู่ในเมืองใหญ่นะฮะ คนอื่นๆ คืออยู่แบบประมาณชานเมือง เจอแล้ว Professor Sycamore นะครับ อย่างกับดารานะฮะ Sycamore เขาก็บอกนะครับว่าไหนลองสู้ให้เขาดูหน่อยซินะฮะ แล้วก็ได้เวลานะครับ ทดสอบทีมเรานะครับ ทีมใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับ Professor Sycamore ใช้บอลแบซอนะครับ เราก็ใช้เอลวิสนะฮะ เอลวิสเราเป็นธาตุบินนะครับ ก็ Wing Attack ได้เลย เต้าเม็ดเรานะครับ ก็โดนทีเดียวตายนะฮะ สตาร์ลี่ตอนต้นเกมคือค่อนข้างโอเคเลยนะ โดนพ่นน้ำใส่ปิ้ว 17 เหลืออยู่ 8 นะครับ ไม่ไหวนะฮะ เราสลับไปก่อน มาโทสโดนยิงน้ำใส่ปิ้ว ทีนี้นะครับ เรามีท่า Absorb นะครับ ดูด HP วืบ ไม่เยอะเลย แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ชนะธาตุนะฮะ ทีมเรานี่ถือว่าธาตุนี่โอเคเลยนะ มีตัวพืชนะครับ มีตัวบิน มีตัวน้ำนะครับ แล้วก็มีน้ำแข็ง มีมังกรนะฮะ ทีนี้ฮิโตะคาเงะนะครับ ผมส่งแบรี่ออกมาเลยนะฮะ overkill นิดนึงนะครับ แต่ว่าอยากจะแสดง power ให้ทุกคนดู ว่าเอาโปเกมอนร่าง 2 มาเล่นตอนต้นเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ในกรณีเดียวกันนะครับ ตอนหลังๆเกมอ๋อไม่มีท่าน้ำ เออไม่เป็นไร ใช้ Sonic Boom นะครับ ตีทีหนึ่ง20 damage แต่ว่าตอนหลังๆเกมอ่ะมันก็จะยากขึ้นไงทุกคนเพราะว่าผมเปิดการ์ดมาผมก็จะได้แต่โปเกมอนร่าง baby นะครับถึงแม้ว่ามันจะเลเวลเยอะอะไรเงี้ยทีนี้ซัคคามอบอกว่าฉันคิดออกแล้วฉันอยากจะให้โปเกมอนเพิ่มหนึ่งตัวเอาอะไรล่ะเอามาสักตัวก็ได้ เอาเต่ามาหนึ่งตัวนะฮะ เผื่อจะใช้ในการว่ายน้ำทีหลังนะครับเกมนี้เราจะไม่ใช้ Mega Evolution นะครับเพราะว่าถือว่าการ์ดที่เราเปิดมามันไม่ได้เป็นร่าง Mega นะฮะโอ้นี่มันอะไรเนี่ย Team Flare นะครับ Team Flare เขาบอกว่าเขาจะทำให้ทุกคนเนี่ยถูกเผาไหม้ด้วยเปลวไฟแห่งแฟชั่นนะฮะเราก็ส่งแบรี่มานะฮะ Water Gun ครับเราเป็นร่าง2นะครับเราก็ยังได้เปรียบเขาอยู่นิดนึง แบรี่เอาเขาลงได้ง่ายๆครับด้วยท่าน้ำ โดนกัดก็แรงอยู่เหมือนกันนะ โปเกมอนเรามาเน้นแบบความเร็วกับความแรงนะฮะพลังป้องกันแทบจะไม่มีสักตัวเลย ซูแบทนะครับ พ่นน้ำเหมือนเดิมครับ และพ่นน้ำออกจากรูตูดได้แบรี่เอ๋ย ต่อไปก็เป็นการสู้กับหัวหน้ายิมที่2นะครับเลเวลเขา25นะครับเลเวลทีมผมเนี่ยไม่มีตัวไหนถึง25เลยนะแกรนนะครับนักปีนภูเขาตัวแรกนะครับอามาร่านะฮะเป็นโปเกมอนดินหินนะครับคือจุดอ่อนเยอะมากครับผมเริ่มมาที่พจมานนะครับพจมานมันมีท่านี้นะฮะจริงๆพจมานเนี่ยแพ้ท่าหินนะโดนหินทีเดียวเนี่ยน่าจะตายเลยแต่ว่าพจมานมีท่า Metal Claw นะฮะ Metal Claw อามาร่าโดนไปทีเดียวนะครับล้มเลยนะฮะเพราะว่าแพ้เหล็ก4เท่านะครับแต่ว่าตัวต่อมาเนี่ยแหละครับน่ากลัวนะครับไทรันนะครับมันเลเวล25นะครับทีนี้เนี่ยพจมานทุกคนเห็นว่ามันมีท่า Icy Wind นะแต่ว่ามันเป็นท่าโจมตีจาก Special Attack นะครับซึ่งพจมานมันแบบพลังโจมตี Special Attack ไม่ค่อยดีแต่ว่าเท่าที่ผมคำนวณดูเนี่ย Metal Claw กับ Icy Wind เนี่ยด้วยพลังโจมตีมาแล้วกับพลังป้องกันของไทรันเนี่ยมันน่าจะ damage เท่าๆกันผมใช้ Icy Wind ก่อนนะครับมันจะได้ speed ลดลงนะครับเผื่อพจมานเอาไม่ลงเนี่ยตัวต่อไปจะได้มีคนเอามาเสริมนะฮะ ก็ตีไปครับโดน Rock Tomb นะฮะ ทุกคนดูนะครับ ทีเดียวตายนะครับพจมานเราแต่ว่าเราก็ใช้พจมานสู้ได้ระดับหนึ่งนะครับต่อไปผมส่งโทษนะครับหรือจะเรียกว่าโทเด็ดก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะฮะ เขาช้าลงแล้วนะครับเราใช้ Leech Seed ได้เลยทีนี้เนี่ยมันเป็นธาตุมังกรด้วยนะครับผมใช้ Mega Drain ไปเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะชนะมันหรือเปล่าแต่ว่าลองใช้ดูก่อน เขากัดเรานะฮะ กัดเราเราเป็นอะไรไหมเราไม่เป็นนะครับเราใช้ Effect Spore ทำให้มันช้าได้ด้วยครับโอ้โหโทเด็ดเราสุดยอดนะครับแต่ว่าโทเด็ดเราตอนนี้ flinch นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาทั้งชาทั้งโดนดูด HP นะครับเอลวิสเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับผมส่งโวโลออกมาด้วยฮะโวโลเลเวลน้อยนะครับแต่ว่าน่าจะกันท่าเขาได้เยอะยกเว้นเขาจะมีท่ามังกรนะ Rock Tomb นะครับโวโลเราน่าจะกันได้อยู่นะโอ้กันได้แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะผมเอาท่า Dragon Rage ออกไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเก่งไว้นะฮะ ถ้าตีตอนนี้คือมันตายเลยผมใช้ Sand Tomb นะครับ มันจะทำให้มันโดน damage ทุก turn แล้วมันน่าจะแพ้แล้วด้วยนะ เนี่ย super effective นะครับ ทีนี้มันชาด้วยนะครับโดน Sand Tomb ด้วยแล้วก็โดนดูดจวบด้วยนะฮะ เราก็สามารถ Sand Tomb ได้อีกทีนะครับ Sand Tomb อีกที สุสานแห่งทรายนะครับ เอาชนะมาได้นะครับ ด้วยการเสียแค่พจมานตัวเดียวเอง แต่ว่าเนี่ยแหละครับเราก็จะผ่านจุดง่ายสุดของเกมนะครับ ต่อไปเนี่ยหัวหน้ายิมมันจะเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆ จะเริ่มใช้โปเกมอนร่าง 2 ร่าง 3 ทีนี้นะครับหัวหน้ายิม 2 คนแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะครับชนะมาได้นะครับ แต่ว่าคนที่3นี่แหละ เริ่มมาตัวแรกนะครับ กุ้งนะครับครอดอนนะครับ อันนี้เป็นร่าง 2 เลยนะ โอเคเลย ต่อมานะครับเอเลบูนะครับกิเกียนะครับ กาเบรียสนะครับ โอ้โห แล้วก็มิโดมาดามนะครับ โอ้โห หอคอยแห่งการฝึกปรือนะครับ Tower of Mastery มีรูปปั้นลูคาริโอเข้าไปนะครับ ก็เจอกับลุงแก่กับคุณคอรีน่านะฮะ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่รู้เรื่อง Mega Evolution ดีที่สุด ออกมาข้างนอกเนี่ยเราก็ค้นพบว่านะครับ เพื่อนเรามาทุกคนแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการต่อสู้นะครับ เพื่อแสดงให้เขาเห็นว่าใครเป็นคนที่เก่งที่สุด และเหมาะสมกับหินแห่งการแปลงร่าง Mega Evolution นะครับ ทีนี้เราพร้อมแล้วนะครับ เราก็ลองสู้กับเพื่อนเราเลยดูนะ เริ่มมานะครับ ก็สู้กับเมียวสติ๊กของเขานะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตนะฮะ เดี๋ยวผมใช้ Thunder Wave ก่อนนะครับ มันน่าจะเป็นโปเกมอนที่เร็ว เขาใช้ Fake Out โอ้ ดีครับ ดีครับเขาชาอยู่พอดีเลยนะฮะ เราก็ใช้ Electro Ball นะครับ พอเขาชาแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ท่า Electro Ball เนี่ย มันพลังโจมตีมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันโจมตีตาม speed จัดการแมวได้ 1 ตัวครับ หลังจากที่ชนะเมียวสติกได้นะครับ เขาก็ส่งแอปโซมา มันเป็นธาตุมืดนะฮะ มันก็แพ้ธาตุต่อสู้ แล้วก็ใช้ Low Kick ไปเลยฮะ โอเค super effective ครับ Slash มาฮะ อุ้ยแรงมากแรงมาก ผม Low Kick รอบ โอเค อิเล็กตราบัสเราตัวเดียวเอาไปลง 2 ตัวแล้วนะเบร็กซินนะฮะ โปเกมอนเริ่มต้นเขานั่นเองนะครับ ธาตุไฟนะฮะ แต่ว่าใช้พลังจิตได้ด้วย ผมก็มีตัวที่ต่อต้านนะครับซูเปอร์สตาร์แมนนะฮะซูเปอร์สตาร์แมนเลเวลสูงหน่อยนะ พ่นน้ำใส่ มันจบแล้วแหละ ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนในทีมเลเวล30 เลยครับ ขนาดโวโลกับซูเปอร์สตาร์แมนที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือยังเลเวล28 29 กันหมดเลยนะ ยิมนี้เป็นยิมต่อสู้นะครับ แล้วก็มันใช้โปเกมอนเลเวลสูงมาถึง 32 เลยนะ พอชนะเทรนเนอร์ทั้งหมดในยิมได้นะครับ ต่อไปก็ถึงเวลาเราสู้กับหัวหน้ายิมแล้วนะครับ คอรีน่านะ คอรีน่าเนี่ยก็จะใช้โปเกมอนเลเวลประมาณ 29-32 นะครับ แล้วก็ใช้โปเกมอนธาตุต่อสู้นะฮะ แต่ว่าที่น่าแปลกใจก็คือลูคาริโอที่บอกว่าชอบนักชอบหนานะครับ ไม่เอามาใช้นะฮะ ใช้โปเกมอนต่อสู้จริงๆนะฮะ เมียนฟูนะครับ เราก็มีโวโลนะครับ ผมฝึกมายังไงก็ตามนะครับ มันก็ไม่เลเวล30สักทีนะครับ ก็ถือว่าเสียเปรียบเขาไปหน่อยแล้วกัน Fake Out นะฮะ ผมใส่ Rocky Helmet นะครับ พวกโปเกมอนต่อสู้เนี่ยมันจะมีชอบท่าสัมผัสเยอะนะครับ ก็จะโดน Rocky Helmet โจมตีไปได้ด้วย โปเกมอน baby นะครับ จะโดน Dual Chop ตีทีเดียวตายส่วนมากนะ แต่ว่าพอมันแปลงร่างแล้วเนี่ย เอาลงยาก ต่อไปฮารูชานะฮะผมใช้ Rock Tomb ก่อนแล้วกัน มันใช้ Hone Claw นะครับทำให้เพิ่มพลังโจมตีตัวเอง แต่ว่าถ้าผมใช้ Rock Tomb ติดเนี่ย มันจะทำให้มันลด speed นะครับ เมื่อกี้ทุกคนเห็นนะครับว่ามันเร็วกว่าผมนะ แล้วมันก็เลเวลมากกว่าผมด้วย ทีนี้น่าจะช้าลงแล้ว Dual Chop นะครับ ทีนี้เราเร็วกว่ามาแล้ว วืบโอ้ย โอ้ย คริคริคริ โอ้ย มันโลภครับ มันใช้ Hone Claw อีกรอบฮะ เท่ากับว่าถ้ามันไม่ heal นะ ว่าแล้ว จะบอกว่ามันไม่ heal ก็คือ heal พอดี Flying Press นะครับ เป็นท่าต่อสู้และท่าบินนะ ผมกันได้นิดนึง โอเค ทีนี้มันเหลือ HP นิดเดียวนะครับ ผมจะใช้ โอ้ย heal อีกแล้วเหรอ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ผมต้องเก็บโวโลไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะมีปัญหาทีหลัง โอ้โอเค โชคดี โชคดี ติดพิษด้วย เอาตัวอื่นมาสังเวยก่อนนะครับ ตัวอื่นไม่มีประโยชน์ฮะ แพ้โปเกมอนต่อสู้นะครับ เวอร์มาเกดดอนนะฮะ มาดามเกดดอน Flying Press กระโดดใส่นะครับ พลังโจมตีเพิ่ม2เท่า ทีเดียวตายนะฮะ สนิมมี Charge Beam มันกระโดดใส่แล้ว Flying Press Charge Beam พุ่งเข้าไป โอเค ทีนี้เราตีอะไรก็ได้ครับ Charge Beam ก็ได้ครับ Flying Press อีกรอบ สนิมเราตายนะฮะ แต่ว่า เราสามารถเอามันลงได้ด้วยท่าพิษด้วย โอเค จัดการไปได้2ตัวแล้ว ต่อไปเอา Electro ออกมาก่อน มาโชว์นะครับ ไม่รู้มันมี ability Gust หรือเปล่านะครับ ผมจะไม่พยายามทำให้มันชาแล้วกัน ผมจะใช้ Thunder Punch ไปก่อน ท่าใหม่ไฟกระพริบ โอ้โห ทีเดียวมันหายไปครึ่งหลอดนะครับ มันใช้ Rock Tomb นะครับ เทคนิคเดียวกับผมเลยครับ ทำให้ผมช้าลง ผมก็ Thunder Punch อีกรอบครับ ผมยังเร็วกว่ามันอยู่ดี โอเคครับ สุดๆฮะ ต่อไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเราก็ต้องกลับไป Tower of Mastery นะครับ ไปเรียนรู้วิธีการทำ Mega Evolution นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวหน้ายิมที่ 4 นะครับ เราก็ต้องมานั่งแกะกันอีก ตัวแรกนะครับมิคารุเกะนะฮะ ตัวที่2นะครับมินชิโน่นะครับ เหลือจิราจิโนนะฮะ ตัวที่3นะครับโยมาวารุนะฮะ ตัวที่4นะครับเรนโทรานะครับ และตัวที่5นะครับมุคุฮอกนะฮะ หลังจากที่เราปลดล็อก Mega Ring นะครับทำให้เราสามารถแปลงร่าง Mega ได้ แต่ว่าเกมนี้ผมคงไม่ได้ใช้ คอริน่าเขาก็ให้ลูคาริโอกับผมนะครับ ผมก็จะบอกมันว่า ลูคาริโอจะมาด้วยกันไหม ไม่ อยู่ตรงนี้ไปอย่างนั้นแหละดีแล้ว ทีนี้ก็สู้กับหัวหน้ายิมเลยนะครับ มี 3 ตัวเลเวลสูงสุดประมาณ 35 ได้มั้ง เขาชื่อรามอสนะครับ เป็นหัวหน้ายิมที่ชอบทำสวนนะครับ มีแค่นี้แหละ personality เขาตัวละครเท่าไหร่ฮะ ตัวแรกนะครับ จัมพับนะครับ โปเกมอน ปุยฝ้ายนะฮะ มันเป็นร่าง 3 แล้ว ผม Aerial Ace ไปก่อน ตัวนี้มันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะฮะ ปึ๊บ โอเค ตัวแรกยังง่ายๆนะครับ โกโก้นะครับ อันนี้ตัวหลักของเขานะฮะ ผมบินเลยครับ ต้องตีแรงๆนะฮะ ถ้าบินคือตีแรงกว่า Aerial Ace เยอะ บินลงมา ปุ้ง โอเค เปิด1ซองมีโปเกมอนใช้ได้แค่ตัวเดียวเนี่ยแหละ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะสามารถบินได้นะครับ แล้วเราก็จะไปเปิดการ์ดใหม่นะครับ กลับมาเปิดการ์ดใหม่รอบนะ คือไอเล่นครั้งนี้เนี่ยมันสนุกเพราะว่าได้เปิดการ์ดนี่แหละครับ ตัวแรกนะครับ พจมะนะครับ นาเกคินะฮะ นิวล่านะครับ โยนัวนะฮะ แล้วก็มานิวล่านะครับ แถวๆนี้นะฮะเนี่ยเจอแล้วทีมแฟลร์นะครับ มาลองกันเลยครับ ทีมแฟลร์และทีมใหม่ของเรานะครับ เริ่มมาลำบากแล้วครับ เจอโปเกมอนธาตุมืดกับธาตุไฟนะครับ ชนะเรา หลายตัวอยู่เหมือนกันแหละ ผมมีแบทแบทมารู้นะฮะ มันท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมมีท่า Surf ผมก็เลยสอนให้มันไปแล้ว โดนกัดอีกครับ โดนกัดโอ้ flinch นะครับ สะดุ้งนะฮะ โดน Beat Up 1ที 2ทีโอ้แบทแบทมาดูเราสาหัสแล้วฮะ ยิมต่อไปเป็นยิมไฟฟ้าคือแทบจะไม่ได้ใช้หรอกครับ แต่ว่าออกมาสู้กับทีมแฟลร์ได้ก็ถือว่ามีประโยชน์หน่อยแล้วกัน พอลงมานะครับ หลังจากที่เราช่วยลงไฟฟ้าได้ก็จะเจอคนยักษ์นะครับ AC นะฮะ บอกว่าโปเกมอนแห่งดอกไม้เนี่ยเป็นโปเกมอนที่มีชีวิตเป็นอมตะ แล้วก็เดินจากไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาถึงหัวหน้ายิมแล้ว ผมไปปรับเลเวลของโปเกมอนผมนะครับ ให้มันประมาณ 37 นะครับ ให้เท่ากับหัวหน้ายิมนะฮะ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยสู้กับเทรนเนอร์นู่นนี่เยอะนะครับ โดนดักเยอะทำให้เลเวลสูงกับหัวหน้ายิมมากเกินไป เดี๋ยวกลัวมันไม่ท้าทายนะครับ ใช้ Rock Tomb หมดเลยฮะ มันใช้ Aerial Ace นะครับ โอ้ โดน damage เยอะอยู่ ผม Rock Tomb อย่างน้อยก็ทำให้มัน speed ลดลงนะครับ โอ้ ลดเยอะอยู่ ลดเยอะอยู่ ทีนี้ก็ Rock Tomb อีกครับ มันอาจจะ heal หรือเปล่า ไม่ heal นะฮะ แต่ว่าทีนี้ Red Hug ผมก็เขาเรียกว่าหมดการใช้งานแล้วนะครับ จัดการอิโมกาได้แล้วฮะ ต่อมานะครับแมกนิตอนนะครับ ผมก็ตีแบบก็ได้ครับ เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนตัวนะฮะ มันใช้ Electric Terrain นะครับทำให้โปเกมอน เราไม่สามารถนอนหลับได้นะครับ ซึ่งมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันก็เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟฟ้าด้วย แมกนิตอนจะแพ้ธาตุต่อสู้นะครับ โอ้โห โดนไปทีหนึ่งเยอะเลย เดี๋ยวมันน่าจะ heal นะครับ ผมจะใช้ Rock Tomb แล้วกัน สาเหตุที่ใช้ Rock Tomb เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นว่ามันเร็วกว่าผมนะ ถ้าผมใช้ Rock Tomb เนี่ยมันจะช้ากว่าผมหรือเปล่า มีสิทธิ์อยู่ วืบ ทีนี้เนี่ยผมก็จะสามารถใช้ท่า Storm Throw ใหม่ได้นะครับไอ้ที่ผมเร็วกว่ามันละ ปื๊บ แล้วก็จัดการมาได้พอดีนะฮะ โอ้โห แล้วก็เพิ่มเลเวลเลยครับ เป็น 38 นะฮะ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับ Heliolisk นะครับ เป็นธาตุ normal นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันใช้ Electric Terrain ไปแล้วเนี่ยธาตุไฟฟ้ามันต้องแรงมากๆนะฮะ ผมใช้ Storm Throw เผื่อก็ได้ครับ คือมันก็คงจะตีมาแหละเนี่ยว่าแล้วต้องตีมา ถ้าไม่ตีมาก็ไม่ฉลาดเท่าไหร่ฮะ Electric Terrain มันยังอยู่นะครับ ผมยังไม่กล้าส่งตัวเด็ดผมไปสู้ ผมจะใช้ Detective ผมก่อนแล้วกัน Detective เป็นโปเกมอนที่หนานะครับ แต่ว่าตีมันไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุ normal นะฮะ เนี่ยหนาก็คือยังโดนไปครึ่งหนึ่งอยู่นะ ผมใช้ VO Whip นะครับ ไม่ได้ทำอะไรมันได้หรอกครับ เพราะว่าต่อให้ลดพลังโจมตีไปเนี่ย มันก็ไม่ค่อยสะทกสะท้านนะฮะ แต่ว่า Electric Terrain หมดแล้ว โอเค ทีนี้มันก็จะตีบางลงนะครับ ผมใช้ Pursuit นะครับ เป็นท่าเดียว มันจะตีน้อยลงแล้ว แต่ว่าน้อยลงก็ยังเจ็บหนักอยู่ ปั้ว ไม่โดนอะไรเลยนะฮะ แต่ว่าเราก็ทำหน้าที่เราได้ดีแล้วครับ เรายื้อให้ Electric Terrain มันหมดนะฮะ ก็ตายครับ Detective ต่อไปนะครับ ครุครินะฮะ ครุคริเนี่ยมีท่า Dig นะครับ ผมสอนให้มันนะฮะ ก็จะทำให้เราหลบการโจมตีไม่ได้ วืบ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้โดน damage จากการไหม้ด้วยนะ แล้ว Dig เนี่ยเป็นท่าโจมตีธาตุดินที่ค่อนข้างแรงนะฮะ ครุคริ โอเคครับ มันก็ยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเมื่อกี้ถ้าครูคริผมตายแล้วอีกตัวหนึ่ง VY ผมเนี่ยเอาไม่อยู่ก็มีสิทธิ์แพ้นะครับ เพราะว่าโปเกมอนหลาย ๆ ตัวของผมไม่สามารถใช้สู้กับมันได้เลย แพ็กต่อไปนะครับคาโมเนกินะครับเบตเตอร์นะครับ อันนี้ร่างแรกด้วยนะ โคลิงนะครับร่างแรกนะครับมุคูฮอกนะครับกลับมาใหม่อีกรอบนะครับ แล้วก็ Energy นะฮะเรื่องของเรื่องนะครับ คือทีมเรามีโปเกมอนบินอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งถ้าเราได้แพ็คเนี่ยตอนสู้กับยิมที่แล้วเนี่ยจะทุเรศมากๆเลยครับ เพราะว่ามีโปเกมอนแค่ 4 ตัวไม่พอเป็นตัวบินแพ้ไฟฟ้าอีกนะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เมืองต่อไปนะครับรีเวียซิตี้นะครับ เป็นเมืองที่มียิมแห่ง Fairy อยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมคิดว่าทีมผมมันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เลย เดี๋ยวผมต้องกลับไปปรับนิดนึงนะครับ เพื่อทำให้เราสามารถแข่งกับไอยิมนี้ได้นะฮะแชร์ลอซิตี้เนี่ยผมทิ้งไว้หนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมยังไม่ได้มาเอานะครับ คือนักวิทยาศาสตร์คนนี้ เขาบอกว่าผมต้องเจอโปเกมอนให้ครบ 40 ตัวนะ ตอนนี้ผมเจอ 45 ตัว ผมได้ไอเทม Eviolite แล้วนะครับ เป็นไอเทมที่จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับโปเกมอนเราได้นะครับ ถ้ามันยังไม่ได้แปลงร่างนะครับ ก็คือไวโอเลตเรานั่นแหละฮะ ไวโอเลตเราเป็นโปเกมอนที่หนานะครับ ถ้าใส่ Eviolite เนี่ยน่าจะโอเคเลย แล้วนอกจากนั้นแล้วยิมต่อไปเป็นยิม Fairy ด้วยนะ ตอนนี้ผมอยู่หัวหน้ายิม Fairy แล้วนะครับ เขาก็เลเวลประมาณ 42 ผมก็เลเวลสูงสุดประมาณ 40 นะครับ สู้กับหัวหน้ายิมนะครับวาเลรี่นะครับ คนแรกนะครับใช้มาวาวนะฮะ มาวาวตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะไม่ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมใส่ไอเทม Eviolite ให้ Violet นะครับ มันจะเพิ่มพลังป้องกันมากขึ้นอีกนะ ผมใช้ Acid Armor ก่อนดีกว่าฮะ มันกัดฮะ กัดมาโดนเท่าไหร่ โดนเยอะอยู่ครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับ ผมใช้ Acid Armor นะครับ จะเพิ่มพลังป้องกันผมด้วยนะ ใช้อีกรอบดูแล้วกันนะฮะ มันกัดอีกรอบฮะ คือ Violet มันไม่ค่อย มันเหมือนจะหนานะ แต่ว่าพลังป้องกันมันไม่เยอะ ทีนี้เนี่ย มันเป็นธาตุเหล็กนะฮะ มันจะไม่โดนการโจมตีของธาตุพิษนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้ Power Up Punch ด้วยนะฮะ มันก็ตีเรามาแรงอยู่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อุ้ย ตีติดคริด้วยครับ โอเค Violet ใช้การไม่ได้แล้วฮะ มันใช้ Iron Defense เพิ่มพลังป้องกันตัวเองด้วย ขุดดินครับ มันกัดมา ผมขุดดิน ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น ขุดดินใหม่ มันกัดมาอีก คือไวโอเลต จะมาเสียท่าตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่จะชนะไอตัวทีเด็ดของเขาได้ นะ ก็ต้องทำใจนะ โปเกมอนเราไม่ได้เก่งเลยสักตัว เขาน่าจะเร็วกว่าเรา แต่ว่าผมก็ต้องลอง Poison Jab ดูก่อนเขา Psychic มาเนี่ย จบเลย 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 แต่ว่า Mr. Mime นะครับ มันจะพลังป้องกันไม่เยอะนะฮะ เดี๋ยวผมลองใช้เป็ดนะครับ Swords Dance ดูก่อน มันใช้ Reflect นะฮะ Reflect คือเพิ่มพลังป้องกันของตัวเองนะครับ ผม Swords Dance เลย ก็ Swords Dance ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเราก็จะไปลบนะครับ Reflect นะครับ ถือว่าเท่าเทียมกันนะฮะ ทีนี้เขาตีเรากลับมา เขาเร็วกว่าเรานะเนี่ย โอเคไม่ไหวครับ เป็ดเราช้าไปครับ ทีมเราช้าทั้งทีมเลยครับ ไม่รู้ทำไมฮะ สงสัย IV ไม่ดี Acrobatic ครับ ไม่ได้ฮะ ทีมเราช้าทั้งทีมเลยครับ สู้เขาไม่ได้เลย ต้องรอให้เขา Reflect หายก่อนนะครับ ผมส่งลักซัสออกมาถ่วงเวลาฮะ ลักซัสมีท่า Swagger ฮะ ทำให้มันงง ตีตัวเองหน่อยไหม ตีตัวเองด้วย โอเค ลักซัสจูเนียกัดไปก็ไม่โดนครับ Reflect หมดแล้วนะฮะ Reflect หมดแล้วผม Thunder Fang ใหม่ครับ เขางงเลยนะ เขายังเร็วกว่าเราอยู่ดี ใช้ Psychic มา โอเค สุดยอดครับ อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้กาง Reflect แล้ว แล้วมันงงอยู่ ต่อไปผมส่งอีโมมาเลยฮะ อีโม Intimidate ครับ แล้วก็ต้องปิด job เขาให้ได้นะครับ ด้วยการ Return นะฮะ ปิ้ง ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันพลังป้องกันน้อย แต่ว่าซีวิออนเนี่ยแหละ มันเก่งอะตัวเนี้ย แล้วเลเวลมากกว่าด้วย ผม Return นะครับ อย่างน้อยผมก็เร็วกว่ามัน ไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับ Dazzling Gleam ผมจะโดนเท่าไหร่ เกินครึ่งหลอด โอเค ไม่รอดฮะ โอเค Return แต่ว่าผมตีติด cri สุดยอดมาก นึกว่าต้องสู้ใหม่แล้ว โอ้ อีโม กลับมาอีกรอบก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ชนะมาได้ครับ คราวนี้ตึงมากครับ ตึงมากจริงๆฮะ ทีมเราเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งคือเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ วิดีโอนี้ผมก็เล่นมานานมากนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วก็เจอกันต่อไปนะครับ ที่ EP หน้านะครับ จะพยายามเล่นต่อไปให้จบทีเดียวเลยนะ วันนี้สวัสดีครับ